สวัสดีค่ะ FC ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอก วันนี้พากินพาแซ่บนะคะ พาซวบนะคะ นี่ตำขนมจีนนะคะ ตำขนมจีนเนาะ FC เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะนี่ เส้นเหนียวเหนียวยาวๆนะคะ นุ่มๆนะคะ เส้นขนมจีนนี้ก็เป็นของหนุ่มเบาบ้านนานะคะ ส่วนแคบหมูสวรรค์นี้เป็นของพี่ไทยบ้านนอกนะคะ มาค่ะ เรามาซวบกันมากินกันนะคะ มาค่ะ มาทานกับสาวปานนะ อร่อยนี่ตำเองนะคะ ใส่ปลาร้าใส่มะนาวนะคะค่ะ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะ วันนี้พิเศษมีกุ้งด้วย มีเม็ดกระถินด้วยนะคะ มีปูด้วย จะบอกว่าอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มาหยวมกัน อันดับหนึ่งก็ เดี๋ยว นี่ผักสวยๆนะคะ อ่ะ นี่น้ำปลาร้านะคะ นี่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆนะคะ เป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะ นี่น้ำปลาร้า ชิมก่อน ชิมก่อน อื้อหือ แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บจริงๆ มีเม็ดกระถินด้วย วันนี้สาวปานพาซวบนะคะ พาซวบ ใส่มะกอกด้วย มา อือหือ เอาส้อมลูบมือวะ เอาส้อมลูบมือดิ ขนมจีนเหนียวนุ่ม เดี๋ยวหาซื้อสีขาวมาดีกว่าต่อไป อันนี้เป็นสีชมพู อร่อย FC อร่อยมากๆ แต่พริกเราไม่ค่อยแดง วันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ อื้อหือ หมูสวรรค์ อร่อย อร่อยมากๆ ใช้มือดีกว่า ใช้มือหยวม อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้า ผักกรอบๆ อื้อหือ มันก็มะนาว สดๆ หอมๆ นะคะ มะนาว มะกอก ลืมเอากระดาษทิชชู่มา เส้นเหนียว นุ่ม เส้นเล็ก วันนี้ได้ไปตลาด เมื่อวานได้ไปตลาดเนาะ เลยได้กุ้งมา ก็เลยทำคลิปนี้ให้ FC ได้เห็น เส้นพ่อใหญ่ปากแปร ไปหาซื้อสีขาวมาต่อไป เม็ดมะกอก ขนาดพริกไม่แดงเผ็ดเลย ใส่ประมาณ 30 เม็ด นี่เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะคะ ผัก กลิ่นปลาร้ามา แมงก็มา ดูความกรอบ เส้นเหนียว นุ่ม แคบหมูลุงพันธุ์นะคะ หมูสวรรค์ ทั้งใช้มือใช้ส้อมนะ อ่านมาแล้วตัวเล็ก เคี้ยวกรอบๆ เห็นน้ำไหม น้ำปลาร้า อร่อย ค่ะ ลืมกระดาษทิชชู่ เผ็ด มือคนน้อยมา ค่ะ ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะ บ๊ายบาย